ในที่สุดค่ะสินค้าตัวนี้ก็เข้าสักที หลังจากลูกค้าถามหากันแทบทุกวันเลย กับคัน Ashino Powerland คันหน้าดินเนื้อคันไฟเบอร์กลาสด้ามก๊อกเคลือบมาสวยๆเลยค่ะ weight คันจะอยู่ที่ สิบห้าถึงสามสิบ ปอนด์ weight เหยื่ออยู่ที่ ยี่สิบถึงแปดสิบ กรัมถ้าลูกค้าท่านไหนกำลังมองหาคันเบ็ดตกปลาหมายธรรมชาติ งานหน้าดิน ตกปลาบ่อ งานปลากินพืช คันตัวนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆค่ะ ในราคาเริ่มต้นแค่ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้น ฟังไม่ผิดค่ะ ในราคาเริ่มต้นแค่ สามร้อย กว่าบาทเท่านั้น ให้คันด้ามก๊อกเคลือบสวยๆแบบนี้ไปเลยค่ะใครที่ยังลังเลอยู่เนี่ยบอกเลยนะว่าอย่าเพิ่งลังเลล็อตที่แล้วของหมดไวมากๆค่ะ และล็อตนี้เพิ่งเอามายังไม่ได้ลงคลิปเลย ลูกค้าแอบกดสั่งกันแล้วค่ะ ตอนนี้น้องกำลังเอาไปแพ็คแล้วนะ รีบจิ้มที่ตะกร้าด้านล่าง เดี๋ยวสินค้าจะหมด